กระบะสวยนะครับ จัดว่าหล่อเลยคันนี้นะครับ มีแคลิบอยให้ครบๆนะครับ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานขนข้าวขนของนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของเปียกฝนแน่นอนนะครับ คันนี้มีแคลิบอยให้ครบแล้ว สวยใหม่ครับ ปี 20 นะครับ ไมล์กลางๆนะครับ ไมล์แสนกลางๆ เท่านั้น รถสวยสภาพเดิมครับ เป็นรีโวยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เน้นว่าขับง่ายขับดีขับสนุกนะครับ ก็บอกเลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ไปบอกก่อนนะ คันนี้นะครับ รถเดิมสภาพสวย 4 ประตูออโต้นะครับไปเป็นช่างรับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ การดูสภาพรถคัดเกรดรถนะครับ เป้บอกเลยว่า ดูให้หมดนะครับ ดูให้ละเอียดทุกจุดนะครับ 200 กว่ารายการนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องคุณภาพรถไว้ใจไปได้ครับ เป้ดูให้ตรวจให้ได้ครบๆนะครับ คันนี้อ่ะราคานะครับ 549,000 ไม่ต้องออกใหม่ 900,000 บาทไม่ต้องครับ ได้รถสภาพสวยเดิมสีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะครับทะเบียน 2347 ไฟหน้า multi-reflector สวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ตัวรถ body ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเดิมงามเลยนะครับ ตัวแม็กอัลลอยแท้ขอบ 17 สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ กระจกมองข้างต่างๆเนี่ยได้เป็นโครเมียมปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยงตัวให้พร้อมนะครับ รถเดิมสภาพสวยครับ ด้านหน้ากระจกเห็นไหมครับนี่คำว่าโตโยต้าอยู่ครบภาษีพรบไม่ขาดนะครับ เป็นรถกระบะดีเซลคันหนึ่งเลยที่บอกเลยว่าได้เครื่อง150แรงม้านะครับ2,400ดีเซลนะครับ ออกแรงต้นดีแรงปลายดีนะครับ เป็นรถที่ใช้งานอึดถึกทนมากนะครับ ในเมืองนอกเมืองได้สบายนะครับ ด้านในเดิมๆนะ ด้านในได้เดิมๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออปชันที่ให้มานะครับ FM AM มีให้นะครับ ฟังก์ชันครบนะผลของน็อตต่างๆ ดูเลยครับนี่เดิมนะครับ ไปเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวรถให้พร้อมนะครับเม็ดอาร์คชัดแบบนี้เห็นไหมนะครับ ชัดทุกเม็ดคมทุกจุดนะครับ ชัดทุกเม็ดคมทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ สนใจโทรหาเป้ได้นะครับ สภาพสวยเดิมเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่อมซับความร้อน สภาพสวยงามแบบนี้นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมสวยงามนะครับ สภาพเดิมนะครับเบาะแถวสองด้านหลังครับ ก็เดิมเช่นกันนะครับ งดงามเอาเรื่องนะครับ สวยงามแบบนี้สนใจโทรหาเป้เลย 0947894848 ครับ layer 1 layer 2 layer 3เดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับตะเข็บรอยต่อตรงนี้นะครับ ดูได้เลยนะนี่ครับต้องชัดเจนแบบนี้นะครับตะเข็บรอยต่อต้องชัดเจนนะครับ ซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ้ายเดิมนะครับ แก้มเดิมทั้งหมดนะครับรถเดิมไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้ครบนะครับแคลิบอยพร้อมๆสภาพสวยๆนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆแบบนี้นะครับ สวยพร้อมใช้นะครับ โทรหาไปได้เลย 0947894848 ครับ ตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมเห็นไหมครับนี่ CRCL อยู่ครบ นะครับ CRCL อยู่ครบเลยนะครับ สวยงามนะครับรถเดิมนะ ราคาจับต้องได้พร้อมใช้นะครับรีโวยกสูงนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้4ประตูสีเดิมๆสวยงามนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับเรียกว่าดูแลรักษาง่ายเลยที่หน้าฝนเนี่ยเอาไปใช้งานนะไม่ต้องกลัวเลยเรื่องลงเรื่องเลอะนะครับไม่มองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับมันมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับสวยจริงหล่อจริงสภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ส่วนเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูเลขไมล์กันเลยนะครับ รถสภาพสวยงามนะครับเบาะสภาพเดิมแบบนี้นะครับหัวน็อตต่างๆเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนี่ครับสภาพเดิมสวย นะครับ สภาพเดิมสวยเลย นะครับ ส่วนจอนะครับทัชสกรีนขออภัยมันจะกดปุ่มก็ได้นะครับแบบนี้จอกระจกนะ FM AM Bluetooth มีให้ครบนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะ โหมด Eco มีโหมด Power มีครบๆนะครับเกียร์เป็นออโต้แบบ Second Shift นะครับ เกียร์ออโต้แบบ Second Shift นะครับสภาพสวยเดิม นะครับ ไมล์แค่149,000 โลนะครับไมล์149,000 โลนะครับกระจกได้เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าสภาพสวยเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงเรามาดูกัน นะครับเครื่องเดิมสภาพสวยงามนะครับคันนี้ใครสนใจทักหาไปเลยนะครับ549,000ผ่อน 10,000 ครับ รถทำงานนะครับปกตินะเครื่องสตาร์ทติดปกติเลยนะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับไปดูให้จัดการให้ได้หมดเลยนะครับเครื่องรีโวนะครับเป็นเครื่องที่บอกเลยนะการใช้งานนะครับไม่จุกจิกนะ ไม่จุกจิกนะครับและเวลาสตาร์ทรถเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับมันจะแต๊กแต๊กมันจะไล่ลงเสียงจะเบาลงทีระดับทีระดับนะครับมันจะไล่เป็น phase ลงไปนะครับ เครื่องเดิม 2.4 ดีเซลนะครับ เครื่องเนี่ยดูแลง่ายมากนะครับดูแลง่ายมากนะครับก็เรียกว่าของเหลวก็เปลี่ยนตามระยะ 5,000 โลหรือ 10,000 โลนะครับ ของเป้จะเปลี่ยนไปเป็นเกรด 5,000 โลนะครับเปลี่ยนให้นะครับกองโซล่าต่างๆนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเมื่อมันขึ้นแจ้งเตือนให้เปลี่ยนนะครับประมาณ 400-500 เองนะครับซึ่งบอกเลยไม่ได้แพงนะครับแบตเตอรี่ลูกละ 1,500 นี่ครับแบตเตอรี่รถยนต์นะลูกกระบะลูกละ 1,500 ครับเปลี่ยนได้เอาไปเคลมลูกเก่าไปเคลมลูกใหม่นะครับ สภาพเดิมกริบเลยนะครับแก้วต่างๆนะครับเดิม นะครับสภาพเดิมนะหัวน็อตเดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ คันหน้าสภาพเดิมแบบนี้นะครับ คันหน้าสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับนี่เห็นไหมเดิม หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับเครื่องนะครับนี่ก็เดิมเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยครับเดิม นะครับ แล้วดูด้านในนะครับนี่ RW ต่างๆอยู่ครบ นะครับนี่สภาพสวยเดิม นะครับ ใครสนใจคันนี้โทรหาเป้เลยนะครับ 0947894848 ครับ รีโว่ 549,000 นะครับ เป้มีถ้าเอาไม้แก่หน่อยไม้ประมาณ 200,000 โลอะครับ ราคาอยู่ที่ 479,000 นะครับ ก็บอกเลยว่ามีให้นะครับ สนใจก็โทรมาได้ 0947894848 ครับ